ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์รู้สึกเจ็บจุกๆในท้องน้อยเหมือนมีอะไรชนอยู่นะคะ แล้วก็มีอาการเป็นช่วงๆไม่ได้เป็นตลอดเวลาแบบนี้อันตรายไหมนะ แล้วก็อยากรู้ว่าเด็กน้ำหนักกี่กรัมนะคะ แล้วก็เริ่มดิ้นแบบแม่รู้สึกได้หรือยัง เพราะว่าเอ่อเรียกว่าเป็นคนอ้วนด้วยอ่ะหมอขอตอบทีละอย่างเลยก็แล้วกันนะคะ ในอายุครรภ์ที่ประมาณ ห้า เดือนเนี่ยมีอาการจุกอยู่ในท้องน้อยและเป็นช่วงๆหมายถึงว่าถ้าเป็นทุกวันนะคุณแม่ควรจะไปตรวจในเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ อันนี้อันตรายนะคะ แต่ในเรื่องของน้ำหนักเด็กเนี่ย เด็กจะหนักกี่กรัมนะคะ หมอแนะนำให้คุณแม่ลองไปอัลตราซาวด์ดูนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าได้รับการอัลตราซาวด์นอกจากจะบอกเรื่องของน้ำหนักเด็กได้แล้ว ยังสามารถบอกเรื่องของตำแหน่งและท่าทางของเด็กได้ด้วยว่าณวันนี้เด็กนอนอยู่ในท่าไหนนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะได้เห็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวของเด็กในท้องด้วยนะคะเวลาที่ไปอัลตราซาวด์ค่ะ ถ้าเห็นเด็กเคลื่อนไหว ให้คุณแม่ลองจับสังเกตที่หน้าท้องตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นกับภาพอัลตราซาวด์อย่างเดียวนะ ให้เราสังเกตว่า อ๋อ เนี่ยลูกเรากำลังเคลื่อนไหวนะ แล้วเรารู้สึกแบบนี้นะคะ เวลาที่เรากลับบ้านนะคะ เราจะได้สังเกตได้ว่า อ๋อ อาการแบบนี้แหละ คืออาการที่ลูกเรากำลังดิ้นเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะ ยังสังเกตลูกดิ้นไม่ได้หมอเคยบอกไว้แล้วนะคะ ว่าในอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบแปด สัปดาห์ การนับลูกดิ้นไม่มีความจำเป็นนะคะ ขอให้ใจเย็นๆ และรอคอยเวลาที่เหมาะสมนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน แล้วก็อย่าเพิ่งเครียดเร็วจนเกินไป เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องนับลูกดิ้นนะคะ อายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ สัปดาห์ ไม่รู้สึกลูกดิ้นเป็นเรื่องปกติค่ะคนที่รู้สึกก็ดี คนที่ไม่รู้สึกก็ไม่แปลกนะคะ เราไม่ต้องกังวลจนเกินไป เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเครียดนะคะ หมออยากจะให้คุณแม่นะคะ เข้าใจว่า แต่ละคนไม่เหมือนกัน อืม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความกังวลใจ สิ่งที่เราจะสามารถตรวจได้ชัดเจนที่สุดในเรื่องของสุขภาพของลูกนะคะ ในท้อง ในกรณีที่ยังไม่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ย มีอย่างเดียวคือจะต้องอัลตราซาวด์ค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นก็คือการเดานะคะ คือการคาดเดานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่สบายใจแนะนำให้ไปอัลตราซาวด์ดูเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจน อย่างน้อยไม่มีอะไรที่ร้ายแรงเราก็สบายใจ แต่ถ้าไปเจออะไรที่ผิดปกติค่ะ เราก็จะได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วและทันท่วงที เพื่อสุขภาพที่ดีของทั้งคุณแม่และก็น้องนะคะ ยังไงหมอก็ส่งกำลังใจให้เนอะ แล้วก็ไม่อยากให้เครียดจนเกินไปในส่วนนี้ก็แล้วกันค่ะ